นั่นเก้าอี้นะพี่ จ้า โอ้ยว่าบาป
อืม ถึงบ่ล่ะ
เป็นผูกนะมันบ่นี่ บ่เคยแก่จากเทื่อเด้
ซื้อของครับ รถสอบไทย นี่ครับ เหล้าขาว ผงซักผ้า น้ำมันพืช เงาะกระป๋องก็มีครับ เงาะน้ำเชื่อม ผงชูรส รสดี ถั่วดิน พริกไทย น้ำตาลมะพร้าว ใบบักกูด กระเทียม หน่อไม้ครับ
ส้มผักเสี้ยนก็มีเด้อพี่อยู่มุม
ส้มผักเสี้ยนก็มี ว้าย เอ็มร้อยสปอนเซอร์ ฝอยขัดหม้อก็มาแต่ไทยพู้นบ่หนิ
แม่นจ้ะ
ว้า
ของซุมนี้ของอันส่วนมากมา
ได้หยังล่ะ ได้หมวก โอ้ คือทรงใบใหญ่แท้ล่ะ
แล้วมันร้อนบังแดด
บ่ อืม
กินบ่
อิหยังล่ะ
ดึงได้บ่
ลำไยไปให้บักจุกแหน่
บ่บ่บ่มีลำไยมีบักตาล ลูกตาลเชื่อม
อืม ลำไย
ปรับผ้านุ่มบ้านเฮาก็มีเด้อพี่สามถุงซาว
อัน ปลาแดกนั้นกระปุกจักบาทก่อน
สี่สิบจ้ะ
จักบาทนี่บ่นี่นี่
บักมี่สิบห้า
บักมี่ ขนุน
โอ้ยบักมี่ซาวลืมบักมี่ซาวมีอันนั้นสิบห้ามีอันยานางเออยานางน้ำยานางสิบห้า ครีมบ้านเฮาก็มีเด้อพี่โอเล่ซุมโอ้ยอั่น
แชมพูอิหยังเกาะ แชมพูอิหยังมีบ่
แชมพูมีคลินิกเอ้ยมีอั่นอิหยัง Head and Shoulder บ่กับอัน
บ่มีคลินิกเคียบ่
คลินิกเคลียร์ไม่มีจ้ะหมด
นั่นล่ะที่หา
อันเออมีแต่คนถามแต่กี้นั่นมีรถหนูคันเดียวคลินิกเคลียร์
นั่นล่ะ
คลินิกบ้านเฮาน่ะเดี๋ยวนี้จักจั่งใดบุมันบ่มาให้เลยน่ะ
เนาะพอละ
แป้งตางู แป้งเย็นตางู
ส่ำนี้มีอยู่
มีอยู่ติ
อืมพอละ
แค่นี้บ่จ้ะ
บ่เอาบ่อันอันนั้นได้แล้วบ่
ปลาหมึกบ่ ปลาหมึกกุ้งขายจั่งใด
มี
ปลาหมึกถุงละห้าสิบ กุ้งสามถุงร้อยจ้ะ กุ้งกล่องก็กล่องละสามสิบห้า สาม สามกล่องร้อยคือกัน
บ่บ่ได้แต่พริกแกงเอาส่ำนี้ก็ได้แล้วสิไปบังแดดซื่อซื่อดอกมันร้อนแรงโพดสิไปซุบกับใบนั้นจักหน่อยแดดนี่โอ้
อืม
เอาอั่นแต่กี้หนูอั่น
ยอยากบอกอยู่
มีอันนั้นเดะ อิหยังเกาะ อั่น ของ อั่น งอบบ่ เขาเอิ้นน่ะ หมวกเวียดนามนั่นแหม
อืม อืม
อืม
หมดยังว่า
มันแล้วได้ส่ำนี้ละ
สั่งมาใหม่นี่จักแม่นสิ อั่น อาทิตย์ใดสิเข้าอีก เบียร์น่ะ คันมันราคาลงเดี๋ยวจั่งใดหนู อั่น สิให้เลาโทรหาเด้อ
ครับ
เพราะว่าหนู อั่น หนูบ่รู้ว่าของมันสิแพงปานนี้ จั่งว่าน้ำเดี๋ยวนี้ก็หมดแหม
อืม
บ่เอามาเลยมันแพงคัก
คือว่าถามว่าเอ็มร้อยเอาอยู่บ่คือว่า
เอาเอ็ม เอ็มร้อย อั่น ลังหนึ่ง
เอามันหมดบ่
สปอนเซอร์ก็มีเดะพี่ สปอนเซอร์แปดสิบห้า เอ็มร้อย ร้อยห้าสิบ
เอาแต่เอ็มร้อยนั่นล่ะ
กาแฟยังอยู่บ่
กาแฟเบอร์ดี้ อั่น ลังเท่าใดครับ
เบอร์ดี้ เบอร์ดี้ร้อย ร้อย ร้อยกว่า มันมีซ้ำบ่
อิหยังหั่นแม่นอยู่
มีบ่ข้างในน่ะ
มีอยู่ ร้อยเท่าใด
มีแลคต้ามีบ่
ร้อยห้าสิบคือกันจ้ะ
บ่ บ่เอา บ่เอา
สปอนเซอร์คิดเงินเราบ่คือบ่ขึ้น
เอาแต่เอ็มร้อยนั่นล่ะ ลังหนึ่ง ใช้แรงงานเมียเลยมื้อนี้
ได้ละ สองพันสามร้อยหกสิบจ้ะ ครีมอาบน้ำก็มีเด้อพี่ บีไนท์เนี่ยบ้านเฮาเนี่ย
จ้ะ แม่นอยู่ครีมดีในครีมบ้านอาบน้ำ
จ้ะ
อืม
บ้านเราเดี๋ยวลงไปก่อน
ปรับผ้านุ่มนั่นสามถุงเศร้าของบ้านเฮาให้ค่ะ
มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ ใส่เอาหมวก
ใส่โอ้กระแสกุ้มให้เราใส่จะไว้
ไปใส่นี่ให้ยากโทษเด้อ
จ้ะ
โอ้ยลูกข่อยข่อยแล่นสโลว์สิเด้
มันแคบ ย่านมันต้องถูก พากันเฮ็ดอีหยังบ่พี่อยู่นั่น
เฮ็ดไอ้แมคคารีน่า
แม็กซาลีน่า
อือ
หมากอันแดงๆหั่นนะ
ครับ
อันหมู่เอื้อยเขาเจ้าซุ่มนึงไปผัดว่าเอาแค่นี้เขาเจ้าเฮ็ดหมากแอปเปิ้ลตัวผัดว่า
อืม
สองพันเท่าไหร่ก่อน
สองพันสามร้อยหกสิบจ้า
บ่มีของแถมบ่ครับแม่ค้านี่
ของแถมเอายังเอาเราหงท่องจะกลมจ้าไป
อืม ฝาก อั่น ฝากชื่อร้านฝากเบอร์โทรแหน่นี่
เอาเอาหงกับอันนั้นเอาพอขวดใหญ่เหล้าขาวไม่ขวดนี้คันบ่เอาหงได้บ่
ได้จ้าเอาอีหยังก็
บ่เอาดอกหง
เอาบ่กินแม่นบ่
เอาเป็นเหล้าขาวนี่ละ
เอา
บ่มี
เสื้อสิบเอ็ดโตกับมีเด้อขายได้บ่อยู่ค่ะ
มันบ่มีผู้ถามแหม
บ่มีผู้ถามบ่ทันได้ลองบ่ค่ะจังได
จักเดียว
ผู้ อั่น ผู้เขาเจ้ากินเขาเจ้าย้ายหนีแล้ว
กินอันยาดองนะบ่
แม่น
นี่รัตนาค่ะ
ครับ
เอาไปลองบอกเอา อาเทือ ฮัลโหลจ้าน้องจอย น้องจอยเอาอะไร น้องจะจ่ายตังค์พี่ลียังไม่รู้เลยพี่ลีออกหาโมงครึ่งหากระตื่นยังบ่อาบน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวคันเข้าไปเดี๋ยวพี่โทรหาเบียร์มีช้างลีโอก็หมด ลีโอมัน
สองพันสามร้อยหกสิบเชเกล
ราคาแพง สองร้อย เอออันร้อยสามสิบแล้ว จักสิขายออกแนวใดก็เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่คิดตังค์ก่อนเดี๋ยวพี่โทรกลับเด้อ จ้าสวัสดีค่ะ
มาซื้อเหล้าขาวครับ เหล้าขาวกับเอ็มร้อย
ไม่ถึง
ช็อปเพิ่นก็สะอาดดีอยู่ครับ
หกสิบบอกพี่
มีหกสิบบ่อยู่หั่น
จ้า
เอาบ่ เอาหกสิบบ่ สร้างว่า ว่ามันนับไปมัน
ฝากชื่อร้านนะครับ
ร้านช็อปช็อปลั่นจ้า
พี่ ช็อปลัน
ที่กิมเด้อ
อยู่แถวชีจิม ภาคกลางตอนล่างเนาะ
จ้า
ในเขตอาเจลอน เบอร์โทรแหน่ครับ
เบอร์โทรโทร โอ้ยเบอร์โทรร้านเด้อจำ ศูนย์ห้าสี่จ้ะ
ศูนย์ห้าสี่
โอ้ก็เกินไป
ห้าหกแปดสี่เจ็ดสองเจ็ดจ้ะ
ห้าหกแปด สี่เจ็ดสองเจ็ด
เอาสั่งสั่งของ
จ้ะ
ครับ
อันขายของก่อนเอิดเอ้ย
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ
แม่ขายของก่อน แม่อันนี้
มาเด้อ มาเด้อ โทรเอาได้เด้อ